สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมารายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะคะของวันที่ 23 ตุลาคม 2564 นะคะคุณผู้ชมคะนี่คือบริเวณวัดบ้านทึงนะคะวัดบ้านทึงนี้บริเวณในโบสถ์นะคะหน้าโบสถ์เนี่ยน้ำ ไม่เยอะนะคะประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะ แต่บางจุดต่ำหน่อยก็ เยอะหน่อยนะคะแต่ว่าเดินได้นะคะยังเดินได้อยู่ยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะนี่เป็นบริเวณในโบสถ์ของวัดบ้านทึงนะคะ ยังไม่มากเท่าไหร่นะคะอันนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ภายในวัดก็ บางจุดก็ไม่ท่วมนะคะยังบริเวณสนามหญ้านี่ยังไม่ท่วม นะคะ แล้วก็ จะบริเวณหน้าโบสถ์อะค่ะที่น้ำล้นขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตามพื้นบางจุดก็จะมีขึ้นมาบ้างนิดหน่อยละ นะคะแต่ว่าตามสนามหญ้านี่ยังพอได้อยู่นะคะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 23 นะคะ เวลาประมาณ 11:40 น.นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปนะคะแต่ที่วัดก็มีการกรอกกระสอบทรายกันแล้วนะคะแล้วตรงนี้คือบริเวณ ตรงที่ท้าวเวสสุวรรณนะคะก็มีน้ำเริ่มมาแล้วนะคะนี่น้ำนี่ค่ะตรงนี้เป็นบริเวณของท้าวเวสสุวรรณ น้ำก็มานะคะที่วัดบ้านทึงสรุปว่าจะเป็นตอนนี้นะณวันที่ 23 นี้นะคะจะเป็นบางจุดนะคะแล้วอนาคตยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรนั่งเรือเดี๋ยวให้ดูเรือ พี่เขานั่งเรือแล้วเจ้าหมาตัวนี้เป็นเจ้าของเป็นตามเจ้าของ มาด้วยเลยต้องเอานั่งเรือมาเลย อันนี้เรากำลังจะไปโรงเรียนวัดหนองบัวทองกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดินไม่ได้แล้ว ต้องพายเรืออย่างเดียวเลยแล้วก็พายไม่เป็นด้วย พี่เขาต้องพายมาให้ <laughs> นั่งมา3 คนนะคะพร้อมกับหมา1 ตัว นี่น้ำตรงนี้น่าจะแค่คอได้ไหมพี่โอ้โหพี่ อีกไกลนะเนี่ยก็จะไปถึงโรงเรียนเนี่ย โอ้โห โอ้เดี๋ยว แล้วมันก็โคลงด้วยนะเราก็เกรง เป็นบริเวณของวัดหนองบัวทองนะคะ แล้วก็ ให้ดูปริมาณน้ำ อาคารนี้ เดี๋ยวกำลังพายไปเดี๋ยวให้ไปถึงโรงเรียนก่อนค่ะนี่มาทางวัด นี่ไปทางวัดนะคะไปทางวัดท่วมเหมือนกันหมด บริเวณนี้เป็นตอนเดิมมันจะเป็นทุ่งนา เดิมจะเป็นทุ่งนาอยู่ นี่ต้องนั่งเรือนะคะนะจะเห็นไม้พาย นี่เรือเป็นเรือพลาสติก3 คนก็เต็มที่แล้วค่ะ ไม่ไปแล้ว นี่คือบริเวณโรงเรียน บ้านหนองบัวทอง
ไหนไม่ได้มา
นี่ เป็นทะเลไปหมดแล้ว เป็นทะเลไปหมดแล้วน้ำตรงนี้ก็น่าจะ เกือบจะมิดหัวแล้วอะ แต่เรา นั่งเรือมา เนี่ยเราต้องให้รถมารับเลยอะ
ตามมานี่มา
เพราะว่ามันทวนน้ำมากเลยค่ะคุณผู้ชมลมมันพัดอ่ะล้อมพายเรือยากต้องมาข้างหลังโรงเรียนนี้นะคะแล้วก็ให้รถปิกอัพมารับเอาเรือใส่รถกลับเลยค่ะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยค่ะพี่คุณผู้ชมเนี่ยสภาพเห็นไหมลมแรงด้วย คุณผู้ชมคะและนี่บริเวณวัดบางขวากนะคะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะยังไม่ถึงวัดนะคะยังไม่เข้ามาวัดแต่ก็ เยอะเหมือนกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ย เยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อีกนิดเดียวนะคะเพราะว่าแต่ก็ยังน่าจะได้หลายวันอยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าน้ำทางเหนือเขา หยุดนะคะ หยุดปล่อยมาก็ ไม่น่าจะขึ้นได้มากกว่านี้แต่เกิดว่ามีฝนตกเข้ามาแล้วน้ำทางเหนือก็ปล่อยมาก็คงจะขึ้นมาอีกกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณวัดบางขวากนะคะแต่ในตัวบริเวณวัดบางขวากนะคะไม่ท่วมนะคะคุณผู้ชมยังไม่ท่วมตอนนี้ยังไม่ท่วมนะคะนี่บริเวณวัดนะคะ ในวัดยังปลอดภัยดีอยู่นะคะอันนี้บริเวณวัดอ่าวไก่กุ๊กกุ๊ก โอเคนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะรายงานสถานการณ์น้ำท่วมของวันที่ 23 ตุลาคม 2564 จากคลิปนี้นะคะคงต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามานะคะรับชมถ้าจะไม่พลาดคลิปหน้านะคะว่าพรจะไปรายงานสถานการณ์น้ำท่วมณที่ใดนะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ